พบกับครูตุ๋ยเช่นเคยครับ วันนี้จะมาสอนรายละเอียดในการเล่นนะครับ3คอร์ดซอดแจ้งนะครับคีย์แรกที่เราจะมาเล่นวันนี้ก็คือคอร์ด A minor นะครับหลักการเล่นก็จะอยู่ fret นี้ครับ fret 5นะครับ ต่อไปครับ E minor ครับ fret 7ครับ แล้ว G ครับตรงนี้เราจะพับนิ้วขึ้นนะ ยากนิดนึงเนาะ นะครับจะ E minor นะครับเอานิ้วก้อยขึ้นมานะครับก็จะเป็นคอร์ด G แล้วก็กลับไปก็จะเป็น A minor นะครับเราเล่นลักษณะแบบนี้นะครับ A E G แล้วก็กลับมา A E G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  A ลักษณะแบบนี้นะครับ ทีนี้เราก็จะเริ่มเล่นนะครับ แล้วก็ฝึกกับ metronome นะครับ drum machine เนาะที่เป็นจังหวะ begin นะครับ เปิดมา ตีคอร์ดให้จังหวะตัวเองก่อนนะครับไป ไปเรื่อยๆนะครับ และ1และ2และ3นะครับ พอได้ลักษณะนี้แล้วนะครับเราก็ นะครับจะฝึกซ้อมทางเดินคอร์ดอื่นก็ได้ครับเช่น A minor คอร์ดนอกตัวนี้เนาะ E G แล้วก็ A ตัวนี้ก็ได้นะครับแล้วแต่สะดวกแล้วกันนะครับทีนี้นะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้า EP หน้านะครับเดี๋ยวคุณตัวจะมีแบบฝึก3คอร์ดซอดแจ้งมาฝากนะครับสำหรับเล่นไว้เล่นสังสรรค์นะครับในงานพิธีกรรมต่างๆนะครับพบกันใหม่ทางเดินคอร์ดหน้าสวัสดีครับ